ไปรษณีย์ไทยมารับของที่ โรงงานกระเป๋าจูดี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็ยังส่งของให้ลูกค้าอยู่นะ เต็มลำเลยนะวันนี้
ไม่อีกเที่ยวสองเที่ยว
ยังมาอีกเที่ยวสองเที่ยวนะครับ ไปรษณีย์ไทยมั่นใจได้ เชื่อถือได้นะ เพราะวันนี้ CEO มาเองนะ
ช้าละ อ๋ออยู่ในนั่นก็ไปถ่ายในนั่น
วันนี้ไม่ไปไหนแล้วครับ
ครับไปอยู่ครับ สายๆบ่ายๆครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขากอง นะนี่ก็ อันนี้ยังเหลืออีกหลายเที่ยวนะครับ ที่เขากำลังแพ็คกันอยู่ยังไม่เสร็จนะครับอันนี้แพ็คเสร็จก็จะส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้าเลยครับ